มาป่านนี้พี่น้องเอ้ย พร้อมเนาะพร้อมให้บริการใครมีการมีงานมาอุดหนุนทางเฮาเด้อพี่น้องเด้อเนาะได้มาแล้วตั้งพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งนั่ง มีอยู่ อ่าสี่สิบหน่วยเนาะ โต๊ะมีอยู่แปดหน่วยเต็นสองเต็นเนาะพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มามาบาทนี่ใครมีการมีงานมาอุดหนุนทางเฮือนเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ใกล้ๆวัดนี่แหละเนาะใครก็หลายผู้หลายคนคือสิฮู้จักดีมีอัน ประตูปิดเนาะอย่าแต่คนมาพอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเครื่องคงเต็มอยู่น่ะเนาะ สมมติว่ามีคนขโมยขโจรนี่แม่นเฮียเสียหายเลยพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
บดเลยนี่บดเลยแถวนี่บดเลย
โย่ ตะกี้ยังว่าเป็นเด็กแบบนี้เนาะมันใหญ่ๆเขาคือสิหามไปได้ ถ้าสมมติว่าเป็นอันนี้เนาะสมมติว่ามีขโมยขโจรนะนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าบ่ได้เนาะบ้านเฮากะ เอาไปหน่วยหนึงนี่ก็แล้วแหละติพี่น้องเอ้ยเนาะสมนำบัตรเอ่อทางเฮือนเฮานี่
เนี่ย
โล่งหมดเลยเนาะ ป้าลุงเอ้ยเปิดคลิปเปิดภาพออกมากะทะลุทะเลออยู่ทางหน้าบ้านหน้าเฮือนเฮาอันนี้ มาแต่ทางได้อันนี้
สี่ห้าหก เจ็ดแปดมีแปดอัน
แปดอัน มันยังไม่กี่หลายนั่นคือแปดอัน
เอาเป็นสั้นอะไรเป็นสั้น
เออเป็ดเป็ดสั้นสิ
หนึ่งสองสาม
แพ่มาแพ่มานี่นะ ฮะ
ฮะ
แพ่มา
อาจารย์
อาจารย์อาจารย์มาเช้านี่ มาแล้วขนลงบ่
อืมลงลง
ขนลงกับไผ
อืมโอ้โห
เอ้าบ่ได้เห็นบ่ซะ
กับแม่
เอ้าบอกไปแม่บ่ได้เห็นแม่หากะมาเดี๋ยวนี้
กับจับกับไอ้รัดบอกพูดกันแล้ว
โอ้ยว่าไปสิบ่เห็นบาดนี้พี่น้องเอ้ยผู้ อ่าทางพ่อน้องเชอเนาะ แม่พ่อน้องเชอแม่น้องเชอพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นซื้อ อ่าตั้ง ตั้งนั่งนี่แหละเนาะที่ว่าทางของเฮานี่อ่าเป็นของพ่อตู้พี่น้องเอ้ยเนาะมันบ่มีเนาะ
ไปเนาะ
มันบ่มี มันบ่มีตั้งนั่งเนาะยังคิดมันนี่มันยังนี่เขียนชื่อหนังสือ
ชิมเนาะ โอ้ยนักนะ
ยุงสิบ่คิม
หนังสือ ยุง นุ่ง
อ่าสัก
นุ่ง
มันบ่มีตั้งนั่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยพ่อน้องเชอแม่น้องเชอเนาะไปซื้อทางสวรรค์ผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะทางห้าน อ่าไปหาน้องแป้งว่าซั่นเนาะก็เลยซื้อมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทางห้านทางสวรรค์พุ่นเนาะ เอามาอยู่จักหน่วยคิม นับจักหน่วย
สองสี่หกแปด
เป็ดเนี่ย
เป็ดชั่น
เป็ดหน่วยนะ
อ๋ออันด้วยไปดิ
อ๋อตะว่าไปที่แล้วบาทนี่ สองสี่ห้ามีอยู่ห้าอันแปดอันก็คือซีเมนต์สี่สิบหน่วยเนาะ สี่สิบหน่วยพี่น้องเอ้ยเนาะมีเต็นอยู่สองเต็นเต็นทางของประตูเฮานั่นแหละเนาะเพิ่นซื้อมา ไว้สี่สิบบ่สี่สิบพอดีบ่ แต่ปีกายนี่พี่น้องเอ้ยเนาะซื้อมาไว้แต่ยังบ่ได้โต๊ะได้ตั้งจักเทื่อพุ่นเนาะโต๊ะมีอยู่แปดหน่วยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ทางตั้งนี่ อ่าหากระซื้อมาพี่น้องเอ้ยมามาบาทนี่เนาะ อ่าลูกค้าท่านใดสนใจพี่น้องเอ้ยทางตั้งเฮามีพร้อมแล้วเนาะได้สี่สิบหน่วย มาครบบาทนี่มีเต็นท์มีโต๊ะมีตั้งพี่น้องเอ้ยเนาะมาให้บริการแน่ติ
เขามาหลายๆเด้อ เขามาได้ๆเขามาได้ๆมา
ยังเอาไปงานใดก็มีแต่
อยากได้
แต่อ่าเต็นท์เนาะแล้วก็โต๊ะพี่น้องเอ้ยเนาะอย่างเช่นอ่ามื้อทำบุญนำพ่อแขกมื้อนั้นเนาะ ก็ได้แต่โต๊ะ ตั้งบ่มีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะจักไผแล้วสิเป็นงานแรกแหกมันให้อันนี้เนาะ ล้มพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้ มาเป็นงานแรกแหกมันให้ไผแล้วนี่พุ่นน่ะงามซ้ำเหลือบมาบๆสีสีหยังก่อนนี่ ว่าแดงกับบ่แม่นแดงเนาะ สีเลือดเลือดนกบ่ ทางถ้าเป็นแดงนี่คือสิเป็นตั้งของน้องครีมถ้าเอาไปซื้อเอาแบบนั้นนี่อ่าน้ำห่านเพิ่นนั่นบ่แพงพี่น้องเนาะอ่าที่ซื้อมาให้น้องครีมนั่น แพงเนาะ ตอนนั้นหน่วยหนึ่งแสนปลายแสนห้าพอได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางแม่น้องเซอร์ไปชื่อนี่ อ่าคือสิบ่แพงปานใดเนาะแต่ว่า อ่าอยู่ห้านเพิ่นน่ะนะพี่น้องเอ้ยทางอ่าน้องครีมเอ่อน้องหันเว้าไปละ ทางแม่น้องเชื่อว่าหน่วยเท่าไหร่แหละประมาณหกสิบกว่าเนาะหกสิบกว่าพัน บัดทางเฮาไปซื้อให้น้องครีมมื้อนั้นไปซื้อตามห้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยแพงแน่เนาะ เอาเดี๋ยวเฮาสิคนไปทางหลังบ้านเฮาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาให้ซิมี่เป็นมือกล้องให้แม่เอา จับไปแล้วครีมได้บ่ครีมยกได้บ่อันนึงนี่
ผู้ละห้า
หนักไปจักกว่าหาหน่วยนี่
ผู้ละห้าผู้ละห้า
พูด
สิบ เป็นยากอะไรเนี่ย
หนักวะ บ่หนักวะ จมได้อยู่บ่
มาเขาจบได้
โอ้ยเอา
จริง ย่างกัน
จมไปซ่อนกันไว้อยู่พุ่นแล้วทางหลังบ้านพุ่น โอ้ยจมบ่ได้นะนางนะเอาจมแม่นี่เอาไปไปไปพุ่นได้กินไปเอา
ไปก่อนนะ
เอา มาผ่านนี่พี่น้องเอ้ย พร้อมเนาะพร้อมให้บริการใครมีการมีงานมาอุดหนุนทางเฮาเด้อพี่น้องเด้อเนาะได้มาแล้วตั้งพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งนั่ง มีอยู่ อ่าสี่สิบหน่วยเนาะ โต๊ะมีอยู่แปดหน่วยเต็นท์สองเต็นท์เนาะพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มามาบาทนี่ใครมีการมีงานมาอุดหนุนทางเฮือนเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ใกล้ๆวัดนี่แหละเนาะใครก็หลายผู้หลายคนคือสิฮู้จักดี
สีงาม
สีงามบ่ เลือดจะเอาสีขาวบ่วะ
สีอย่าง สี
สีเลือดนกไปถือไปได้บ่
เลือดนก โอ้มันจะดู
ถือเอาม้วนรถได้ คอยย่างมานั่นแหละไปถือมาเกิดเลย
บ่หนักบ่
หนักก็อย่างไรไปสิ
นะหนักไป
ย่างมาเริ่มสั่นแล้ว
โอเค
เอ้
โดย
ยเอ้ยเอ้ย แม่ได้เอาไว้ใช่แบบเนี้ย เอาไว้ใช่แบบ
จะไหวนี่แล้ว
ไม่ดีปะ
เอาไว้นั่ง อู้ลมเย็น แม่เธอนี่ลมเย็น หน้าโต๊ะนั่นน่ะสีแดง
มาพี่ ไปย่อมาพี่จะเจเจนแม่สิย่อมาไปพี่
แม่น่ะสีอันนี้สีแดงนะ
อ่าแต่ของหมูน้องครีมเพิ่นนี่ก็สิเป็นสีแดงเนาะแต่อันนี้เป็นสีเลือดนก
อันนี้สีงามกว่า
งามกว่าบ่
งามกว่า
น้องครีมเป็นคนมาซอยอยู่ อ่าทางเพื่อนเฮาบ่มีเจ้ามืดจักดุ
บ่ได้มือ
บ่มืดบ่ บ่มีอัน ประตูปิดเนาะอย่าแต่คนมาบ่แห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเครื่องคงเต็มอยู่น่ะเนาะ สมมติว่ามีคนขโมยขโจรนี่แม่นเฮียเสียหายเลยพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
บดเลยนี่บดเลยแถวนี่บดเลย
โย่ ตะกี้ยังว่าเป็นเด็กแบบนี้เนาะมันใหญ่ๆเขาคือสิหามไปได้ ถ้าสมมติว่าเป็นอันนี้เนาะสมมติว่ามีขโมยขโจรนะนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าบ่ได้เนาะบ้านเฮากะ เอาไปหน่วยหนึงนี่ก็แล้วแหละติพี่น้องเอ้ยเนาะสมนำบัตรเอ่อทางเฮือนเฮานี่
เนี่ย
โล่งหมดเลยเนาะบ่ได้ ยังบ่ทันขังพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ก่อปิดเนาะ จักยามใดแหละ เอาไว้นี่ก่อนเนาะ จักสีมันบ่มีหมุงไว้ ไว้ข้างนี่บัดแดด อ่ะอันนี้แน่เนาะ เรียงกันซ้อนไว้สิบ่ซ้อนเทิงสิบ่
จากถึงบ่
ซ้อนถึงเทิง สิบหน่วยสิบ่ นักโคตรบ่ เอ้ามันบ่มีอ่าพื้นที่บ่กว้างว่ะเนาะมันก็อันนี้สิบหน่วยอันนี้สิบหน่วยก็ได้สี่สิบ
ได้ติ
อึ๊บ ตั้งอยู่นี่ สี่สิบพอดีเลย อันอ่าอันนี้ก็ห้าเนาะมาใส่เป็นห้าสิบสิบ เมื่อไร โอ้ยบ่ อึ๊บ อ่ะนี่ก็เศร้าอ่ะนี่ก็เศร้า สามสิบสี่สิบก็พอดีเนี่ยเนาะ
เบิดแล้วบ่ เด้อ สอง
ไปแล้ว
บ่ได้ แล้ว
ขึ้นตัวนี้ สกิป บริแต้ม อันนั้นไว้เนาะ ว่า บลงก็ของโมนั่นแหละของโมก็สิเป็น
สีแดง
สีแดงเนาะค่ะอันดำอันนี้ก็คือของน้องกิ๊บเขาซื้อมาตอนนั้นน่ะ หน่วยละแสนห้าตอนนี้เนาะแพงเห็นนักเก็บตกเก็บไว้ มันแตกแล้วสอนกันขึ้นนั่งเนาะ
โอ้คิมตัวต้องใส่ตัวอีน้ำบ่ ตัวขึ้นนะ
สอนกันขึ้นนั่ง แข็งกว่าอ่อนกว่าจักหรือว่าจังไหนทำกันได้เนาะ
ซ้ำกันแล้วแค่สีต่างกันซื้อมั้ง
ดูการการซื้อจะได้งาม ตัวนี้ งามได้มันใหม่เนาะ มันใหม่มันก็งามเลย ตัวนี้ก็ซื้อแต่เฮิงเลยเนาะแต่กายนี่มันก็คิดได้แล้ว
<laughs>
เอาไว้นั่งก่อนเนาะ
บอบอ สีแดงมันก็อันนั้นอยู่
ทำกัน มาป่านนี้พี่น้องเลยเนาะใครมีการมีงานมาอุดหนุนทางเฮือนเฮาในเด้อเนาะมาซอยอุดหนุนประตูแน่พี่น้องเลยเนาะ อ่าทาง อันนั้นเป็น เต็นท์เนาะกับโต๊ะแปดหน่วยพี่น้องเต็นท์โซมเต็นท์เนาะก็สิเป็นของประตูเนาะเพิ่นซื้อไว้แต่ปีกายนี่แหละพี่น้องเลย อ่ามาตัวนี้แม่น้องเชื่อเพิ่นให้ซื้อ อ่าตั้งมาให้เนาะ สี่สิบหน่วยพี่น้องเลย ซื้อมาแล้วเนาะพร้อมบริการบัตรพี่น้องเลย งานแรกแหกมาไทยเด้เนาะถือมาเป็น แหกมาไทยนี่ ไว้นี่ก่อนพี่น้องเลยเนาะ
โอ้ลมเลย
เอาไว้นี่ละลมซ้ำพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ลม
เอ้ย
เออตั้งไว้หันแล้วยันว่า อันมันก็ต้องจัดจัดเขาอีกมันบ่มีพื้นที่ไว้พุ่นน่ะโฆษณาอันนั่นได้ไหม โฆษณาอันขายอันนั่นได้ไหมเพิ่นมาอุดหนุนซอยนะเฮ็ดได้บ่ได้ได้เอาเป็นบ่
เป็นนะ
เอาเป็น
แต่ว่า ใครอยากมาบริการเอ่อห้าพันค่าเท่ากับมาได้เลยเปิดทุกเมื่อ และกะสะดีราคากะคุ้มโพมกันนุ่มเลย
มันยัง อันนี้อันนี้คือบริการชาหัวบ่อนพุ่นได้ไปเพิ่นพุ่นได้พี่น้องเอ้ย <laughs> มาบอกว่าแม่บอกว่ารีวิวให้อัน มาโต๊ะตั้งอันนี้ว่า ไปฮอดผมนุ่มเลย
นุ่ม
ไปฮอดอัน
ครีมสระผมนุ่ม
ให้ไอ้คิมบริการของไอ้คิมเลย <laughs> โอ้ยซิมี่นี่เนาะ เอาไปไปสาวไว้นี่ได้ลูกเอ้ย
สระเขามาเป็นลายนี่ให้เจริญเจริญ
เจริญเจริญแล้วเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องเอ้ยเนาะรอแต่ หาเงินหาคำได้ผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะจังมาก่อ ขังบางทางนี้กับยามลมมันกะจุพายากพี่น้องเอ้ยเนาะทางครัวเฮาเนาะ ก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะหายามลมนี่ ลมแล้วก็จู้ไฟก็ลำบากเนาะเพราะว่า อ่ามันติดทงน้ำมันโล่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อย่าแต่คน จับไปกับบ่เมื่อแล้วเนาะขโมยขโจร
คนเผามาลังหัดนี่คือกับแล้วกับมาล้างคอ
จักสิเข้าไปทางใดเด้เนาะเข้าไปทางใดก็เข้าแล้วว่าของแนว เอ่อคนขโมยให้เนาะว่าเพิ่นมันซื้อดอกพี่น้องเอ้ยจักมีบ่มีแหละเนาะ ไปไปลงมาบัดนี้ลูกเอาไว้นี่แหละ
แล้วกับกดเลย อันนี้ตัวเก่า
อ้าว นี่ตัวเก่า
ตัวใหม่ต้องเจริญเจริญ
ไปไปบัดนี้เอาไว้อันนี้ไว้นั่งอยู่นี่อันนี้ ยัง ว้าตะหมอกบักใหญ่นึงอันนี้พี่น้องเอ้ย ลุงใหญ่ลงมาได้นี่ มาหุงซุก เนาะอืม
มาแต่ใช้อ่ะคุณยาย
มันกงเฮานี่แต่ว่ามัดใส่ พอเอาลงมา
บัว
ทางลุงใหญ่ลงมาพี่น้องเอ้ยเนาะได้มาหุงซุก ยังหักอันตัวนี้ยังแข็งอยู่ตัวนี้พอดีกินเนาะ อ่ะปิดไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ถ่ายอินเตอร์ตื่นนอนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้อินเตอร์เพิ่นยังนอนอยู่ เนาะ ยังทันตื่นนอนอยู่หากนมาแต่บ้านย่าพี่น้องเอ้ยอินเตอร์ก็ได้เนาะ ตัดภาพมาทางทุ่งนาป่าลุงไงเนาะ ตื่นนอนแล้วป่าลุงไงนี่นี่ใช่ ปลาดิดน้ำโมเลย อาสิพาออกไปใช่น่ะ เอาเอามันเป็นทางบืนกระบืนลูกเอ้ย บืนเลยแล้วเอาไปไปอยากไปดิดน้ำเอ้ยมี่เลย ชัดเก่ง ไอ้จอยพาน้องบืนเฮ้ยอึ๊บ <laughs> มันตกไอ้อึ๊บไป ไปไปดิน มาดินทงหน้าลมอู้ก็พากันมาดินทางทงหน้า ตกเด้อ ตกเลยใส่ใส่เตี้ยได้ลูก สิมีไปทางไหน อึ๊บอึ๊บ ย่านบ่ลูกละย่านล่มบ่หน้าตาเพิ่นปลาลุงเลยยุงครบเนาะเมื่อบ้านแม่ย่าเพิ่น ยังบ่ทันเช้าอยู่เอิ้นไปลูก อาจ้าก่อนจ้าก่อน อาจ้าอู้จ้าจ้าย่านล่มปลาลุงเอ้ยอ่ะ อึ๊บอึ๊บ จิกเลยมาพาน้องมาดินพี่มา อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอาเอาเอาผมดมเลยลูก หมอมีอืดไปเฮียนบ่มีนี่ ตกแล้วลูก ตกแล้วฮะ เอาแล้วจากลงให้น่ะ ถอยก้นตบตบลง <laughs> เบิ่งป่าจะพาลงลูกละบ่แม่นลงไปสิลูกบ่แม่นลงสิมาป่าพาลง เออไปย่างลงมาทางนี้ เพิ่นก็อยากลงน้ำหมู่ อึบอึบ เย็นจะจ้อย ลงไป โอ้ยบอกหมู่กันใช้เกือบแล้วคือบ่ถือเกือบลงนะ เฮ้ย มันสิมันสิปักตีนเพิ่นนี่เฮ็ด ผู้น้องไปป้าได้เพิ่นน่ะอ้าวเกือบใส่น้องแน่ลูกเอ้ย เอาเกือบใส่ให้น้องแน่
แม่บอกย่าตีกัน
มันก็บ่ได้ถึงขั้นว่าหนาวมันก็ลมแต่เมื่อ เว้นนี่ตอนที่กินข้าวเที่ยงน้ำหันลมแห้งเนาะ ใส่ลงนะคือว่าใส่เกือบ
ไม่ใช่เป็นเนี่ย
ลมพอดีเย็นเนาะตะ ใส่เกือบพี่น้องแน่ลูก เอาไอ้พ่อก่อน <laughs> อยากไปเลยพุ่นน่ะ ใส่เกิบก่อนลูกใส่เกิบก่อน มาป้าใส่ให้มามา เอาเอาเอาไปได้พุ่นน่ะว้ายหัวซี่อยู่ไปมาเอ้ยซี่พี่น่ะนะ เออน้องเลยลูก เออน้องแน่ ป้าป้าป้า ป้าฟังขึ้นป้าผุยจะลงหน่อยแหละต่อยนี่พาน้องลงอีหยังอันนี้ ป้า พาน้องเมื่อน้องเอ้ยพุ่นน่ะป้าเมื่อไปชิมี่พุ่นป้าพาน้องเอ้าเย็นน้องก็ลูกละ น้องลมนี่ ป้าป้า
ใช่เกิดไพ่มา ถ้าเกิดมุจิวะ
<laughs> ฮะเกือบโมจิ ลักเอาเกือบให้มานี่ข้างในไอ้จอยถามนะ เมื่อบ้านย่าก็ได้เกือบใหม่ที่จะ เฮ้ยลักเอาเกือบให้เด้มานี่
โอ้ ส่งกันดิส่งกันดิ
ใช่สุกริตนะบอกไปเนาะเนาะจุกเนาะ
นี่ นี่
นมาแต่บ้านย่าแล้ววะฮะใช่
นี่ปะ
โอ้ย <laughs> หาไปไอ้จอยเมื่อบ้านพุ่นไป ไปเมื่อป้าเฮากับป้าพุ่นไอ้จอยเมื่อได้ป้า เมื่อเอ้ยสิเม่ป้า หนักเอ้ยสิเปิดไปลูกป้า อึ๊บอึ๊บอึ๊บไป ขึ้นมาได้เอ้ย อึ๊บอึ๊บ <laughs> โอ้โอ้โอ้หัวซี่ขยะอยู่พุ่นน่ะ ยังชิลงไปอีกแล้ว แม่ผมนะ ไปไปนะไปเอ้ยเอ้ยนะไปไปเอ้ยชิมีเอ้ยเนี่ยยังน้ำตามึงตา เอ้ยเอ้ยเตี้ยยังนะมึงเนี่ย ไปลูกปะ ตอนนึงเล่งสิพากันมาลิ่นทางทงหน้าพี่น้องเนาะทางเด็กๆก็ได้ มันกว้างเนาะมันเดินเป็นเพื่อ ให้หน้านุดไม้แล้วมันเดินเป็นที่เนาะอย่าพากันเฮ็ดก็ลูกตกนะ อย่าพากันขึ้นตกตกนั่นนั่นนั่น
นั่นนั่น เอาแถว มา
อึ๊บเอาอย่างชิอุ้มน้องขึ้นอยู่นะมือน้องหันนะไปเมื่อ
เดี๋ยวมันนอนก่อน ลอง บุญ
โอ้ยจะไปเห็นน้องไป <laughs> น่านักกะหัวแล้วก็ได้
ไป
ไปไปลงไปพอได้ไปจะดินไปไม่ขีดขีดินเปื้อนปะ
เอา หมดแดงหมดแดงหมดแดง
จอยแต่น้องนั่นนะฮัมตกเลยจอย ตา ตกเลยลูก ตกตกอย่าเฮ็ดเจ็บแล้วมันนี่ ไปไปไปเมื่อไป ยังขี่ลงอีกแล้วอันนี้นะ ไปไปไปโอ้ยเมื่อ สร้างเน่ ไปมันเอ้า มาดิทางเฮือนเฮาผมไปลูกไปคุณดิ มือเฮือนผมไป คุณน่ะเอื้อมาดิทางคุณน่ะ เอ้ยหายมาหลังโมเลยมาท่านโมแล้วเฮ้ย อาตะ นาง พากันดิดน้ำหันยังเต็กแล้วไหม่ช้ำด้วยน่ะ คอยลงซ้ำในน้ำนะ
โอ้เป็นยังนะ
น้ำเด้อขี้แอะเด้อ นั่ง มันมีเลยค่ะไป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 
ซ่อนโตด้วย
นี่นะมันถือนี่เลยลูกตานี่นะมันถือไม่นี่ได้หัน
ตะมา
ไปไปไปพาน้องมาเพื่อนไปลูกไป จ้า ไปไปนะแม่ครับมาเดี๋ยวไปจุกบ้าเมื่อนะแม่ครับปะ ไปไปสับปะลุงเลยเนาะ เอาอินเตอร์เมื่อหาแม่เพิ่นก่อนแม่เพิ่นมาจากมาจากใช้พี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะ พาเด็กมาดิดทางตรงหน้ากันแม่มาเมื่อเนี่ยมันบืนอยู่นะ ไปไปอย่าอันนี้อย่าพากันดึงเด้อเด้ออย่าพากันดิดน้ำนี่เด้อไหนไม่ถือได้เด้อ ไม่ถือได้ล่มเลย ไปไปไปมาป้าอุ้มมาป้าอุ้มขึ้นมาป้าอุ้มขึ้นมา อึ๊บ ฮึบฮึบอึ๊บ เคเค
มีมานั่ง
ฮึบเฮือนกัน เฮือนกัน เฮ้ย เอ้ยจมูกอยู่นี่
นั่นน่ะ
เจ็ดโมงหัวน้องน่ะบ่ ไปไปสไปลงเลยเนาะสำหรับมีกับพอประมาณนี้เด้อเนาะอ่ะเอาน้องไปเอาน้องมาส่งแม่นะ
เธอทำไมไม่ไป
ยกผมก็มัดเอื้อกนะ ไปพาเพิ่นเมื่อนะแม่เพิ่นก่อนไปลงเลยเนาะแม่เพิ่นมาเลย ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะสบายดีกันเบิดสุขคนสุขคนพี่น้องเอ้ยปีเขาก็ออกอีกแล้วตัวนะ ลมเย็นจะจ้อยทางทุ่งนาพี่